พี่ปูอดีตผู้จัดการแน็กเคลื่อนไหวแจงเป็นข้อพร้อมกับลั่นประโยคสุดท้ายในฐานะพี่น้อง ดูเหมือนว่าเรื่องราวดราม่าก็ยังระอุอย่างต่อเนื่อง ต่อมาทางด้านพี่ปูอดีตผู้จัดการก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงทุกประการแบบชัดเจน3ประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการที่สิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมในปี 67 ต่อมาก็คือเรื่องขออย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ ในประเด็นนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของการทำงานที่ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ค้างไว้ทั้งหมดนับตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมในปี 67 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม และเรื่องที่ 3 นั่นก็คือเรื่องเงินที่ถูกกล่าวถึงมันคือเงินภาษี โดยได้มีการปิดงบภาษีแล้วก็ประชุมร่วมกัน มีบริษัทช่วยสรุปตัวเลข ในส่วนนี้ปูจึงช่วยร่วมจ่ายภาษี ซึ่งทุกคนเห็นตรงกัน โดยได้ถูกคำนวณจากผู้ที่ทำบัญชี และปูก็ได้โอนเงินส่วนที่ต้องรับผิดชอบไปแล้ว มีพยานรับรู้ วันนั้นก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ เรื่องนี้มันจบไปแล้วตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมในปี 67 พร้อมกับฝากข้อความสุดท้ายไว้ว่ารักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆ ซึ่งเราก็รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องที่น้องทำให้เข้าใจผิดจะทำให้เรามาถึงจุดนี้ ขอแนะนำในฐานะพี่น้องอยากจะแนะนำว่าน้องควรหยุดเรื่องนี้ได้แล้ว และกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของน้อง